แม่ เดี๋ยวพาไปดูที่นอนคืนนี้จ้ะ วิวดีนะจ๊ะเธอ บอกให้ ดูวิวสักก่อน กี้กี้กี้ ดูป้ายนี่ไม่รู้เลยนะ ว่าจะมีถ้ำอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไป คือ เอาเป็นว่าไม่รู้เลยอะ <laughs> ว่ามันใช่อะ ปากทางเข้าถ้ำ ข้ามจากลำธารนี้ไปนะ นี่ธรรมชาติแบบสวยงามมาก เรากำลังจะเข้าไปในป่า นกชัด ดูดิ ลำธาร เราเข้ามา ตอนเนี้ย สูงจากระดับน้ำทะเล ปานกลาง 1,420 เมตร คงสงสัยใช่ไหม <laughs> ว่าเรา <laughs> มาทำอะไรที่นี่ ระหว่างทางที่เดินนี่ก็จะเป็นเสียง ลำธารจะอยู่ข้างๆ
เหยียบเท้าลงนะ เดินเดินเดินเหมือนตะแคงข้างอ่ะเวลาเราลงมั่นใจก็
อืม
ถ้าเสียจังหวะเราจะตั้งหลักได้ดีกว่าพวกรถ
ใช่ <laughs> นั่นน่ะดิ โอ้ เอาคุณตั้มนำดีกว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรเสียวลื่น อืม อืม ไปค่ะ นี่คือสไลด์ลง สไลด์ลง แอนสไลด์ลง แอนสไลด์ลง อึ๊บ นี่คือจุดเขาเรียกกันว่า ปากทางเข้าถ้ำ บริเวณนี้นะ เขาเรียกว่าปากทางเข้าถ้ำผาผึ้ง ซึ่งเป็นถ้ำที่ติดอันดับ1 ใน 10นะของประเทศไทย มีเต่าล้างยักษ์ตรงนั้นด้วย แล้วก็ธรรมชาติแบบดีมากแบบสมบูรณ์มาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูในถ้ำ ว่าจะงดงามเหมือนข้างนอกถ้ำหรือเปล่า ดูสิ มันไม่ง่ายนะ ถ้าอยากจะถ่ายตรง ปากทางเนี่ย เอาระวังระวัง เนี่ยสวย โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคนะ เข้ามาว่ายากแล้ว กลับไปยากกว่า <laughs> กำลังเดินกลับนะคณะมันลึกมากนะ มันสูง เมื่อยด้วย ก็พาเพื่อนๆมาดู ถ้ำผาผึ้ง นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเห็นว่า ลักษณะ กายภาพของถ้ำทางเข้ามันเป็นยังไง ไหวกันหรือเปล่า หลังจากนี้ เพื่อนๆก็ ลุ้นนะเอาเอง <laughs> ว่าดิฉันจะขึ้นไปถึงกี่โมง <laughs> โดย ค่อยๆคลานไปค่ะ คลานไป เขามีให้สาวก็สาว เหล็ก สาวปูน ห้ามลื่น เด็ดขาด ทางข้างหน้า ยังคอย หอบเหนื่อยเล็กน้อย เพราะว่าอากาศเนี่ย มันเย็นนะก็เลยต้องใส่เสื้อหนาว แต่ว่าเดินแล้วก็ร้อน แต่สวย สวยดี สำหรับใครที่ไม่เคยมา ถ้ำผาผึ้งบ้านมณีพฤษก์ จังหวัดน่าน อำเภอทุ่งช้าง หอบแป๊บ โอเค ได้พักนิดนึง ถือว่าโอเคแล้ว จะบอกเพื่อนๆว่า เราทริปนี้นะ เราขึ้นมาบ้านมณีพฤษก์ตั้งใจว่าจะมานอนโฮมสเตย์ชิมกาแฟที่แบบเขาเรียกกันว่าอัญมณีเลย ก็คือกาแฟสายพันธุ์เกชา แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวก็คือ ถ้ำผาผึ้ง ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันจะสวยมากตอน 10 โมงเช้ามีแสงโผล่มา แต่ว่าเราอะมาไม่ทัน <laughs> ตอนนี้บ่ายแล้วภาพมันก็อย่างที่เห็นเนาะที่ให้เพื่อนๆดู ส่วน พรุ่งนี้ จะไปดอยผาผึ้ง ชมทะเลหมอก เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะออกมาแล้วแบบสวยงามแค่ไหนยังไง จะบอกเลยธรรมชาติที่นี่ดีมากเขาก็ คนแบบ คนน้อยมาก ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้อง แข่งแย่งอะไรกับใคร เนิบนาบ แล้วพันไม้ต่างๆเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์ เพื่อนๆจะเห็น ดูดิ พันไม้หายากอะไรเงี้ย หลายๆอย่างเลย คือมีให้เห็นนะ สวย สวยงาม
แม่ เดี๋ยวพาไปดูที่นอนคืนนี้จ้ะ วิวดีนะจ๊ะเธอบอกให้ ดูวิวสักก่อน กี้กี้กี้ สวยดีนะ เอามาดูบ้าน นี่คือที่นอนของเรา บ้านสวนเกเชอร์ป่าป่ากาเฟ่ ทั้งนั้น ไม่มีไฟนะจ๊ะบอกก่อน นอนท่ามกลางกาแฟ พร้อมบ้าน อย่างนี้เลย จ้ะเอกเตรียมตัวลงข้างล่างกัน คืนนี้มีเทียนไขกับตะเกียง และนี่คือที่นอนของเรา
มานอนนั้นก็จะได้นอนโฮมสเตย์หมดเลยแต่ใครที่เคยขึ้นมาแล้วก็
อืม
ขึ้นมาได้ <laughs>
อืม
เพราะว่าเขาลุกจากแล้วเนาะเขาก็ไม่ยอมนอนโฮมสเตย์เขาก็จะมาข้างบนนี้อย่างเดียว
อืม อ๋อคนส่วนใหญ่ชอบมานอนข้างบนนี้เหรอเพราะว่า
ใช่ ถ้าคนที่เคยมาข้างบนนี้เพราะว่าข้างบนนี้วิวดีแล้วก็ ดีกว่าข้างล่างเป็นส่วนตัว
เออเป็นส่วนตัว
แต่ว่าข้างล่างจะไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่
เพราะว่าเราอยู่โฮมสเตย์อะเนาะมันก็ต้องอยู่ร่วมกันอะเนาะ รอถ่ายพระอาทิตย์ตก จ้ะ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวตกสวนเกชา
เกชา <laughs> ตรงนี้เรียกว่าทุ่งช้างไหมบ้านมณีพฤกษ์
มันนี่คืออำเภอทุ่งช้าง
โอเคไหนเนี่ยชี้หน่อยดิกาแฟที่แบบเกชาปลูกตรงไหน
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งป่าฝั่งนู้น
<laughs> เออปลูกในป่าเลยเนาะซึ่งเป็นกาแฟที่ เรียกว่าอะไรด
เป็นีใช่ค่ะเป็นกาแฟ นางฟ้าบนดอยนี้เลยค่ะ
นางฟ้าบนดอยใช่ไหมเรียกว่านางฟ้าบนดอย นี่สูงมากตรงนี้นี่คือสูงประมาณ 1,400
ค่ะ
เนาะ 1,400 confirm โดยพิงค์บอก 1,400 ก็ต้อง 1,400 จากระดับน้ำทะเล
1,400กว่า
ค่ะอากาศที่นี่เป็นไงบ้างพิงค์เล่าให้ฟังหน่อย
ๆช่วงนี้ก็อากาศก็จะหนาวหนาวหน่อยนึง
ใครอยากมาพักก็มาพักได้เนาะ
<laughs> ค่ะ
ที่นี่ก็ติดต่อมาค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวเลย
ค่ะ
พิงค์คิดยังไงบอกเขาเลย
<laughs>
ราคายังไง
ราคาก็จะคิดหัวละ500 บาท
มีอาหารไหม
มีอาหารเช้าค่ะ
แล้วพี่ได้กินไหม
ได้ <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกล้วยบอกว่าไม่แนะนำ ทางมันแบบอย่างนี้เอง ถ้าฝนนี่มาไม่ได้เลยใช่ป่ะพี่มาลิ
ของกินกัน
ถ้ามีการเชิญกันเยอะนะ <laughs> ถ้าขึ้น
อย่าไปพูดไงขึ้น ผู้ก็อ่างทองขึ้นมาทุกวัน ไป4 วัน เอาให้ได้
เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปบนนั้นดูนะบนผาผึ้ง เขาบอกไม่ยากเดี๋ยวตามไป โอ้ ลื่น ลื่นลมเยี่ย นี่คือจุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้ จะบอกว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นดูดิ ไอ้ ดอย ผาผึ้งมันดูสวยขึ้นมาเลยอ่ะเพราะว่ามันแสงของพระอาทิตย์ แล้วแบบ ตอนนี้ขึ้นเต็มดวงมากแล้ว อากาศดีแบบสวย ชิลเชียว <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า100 เมตรที่ขึ้นมาเหนื่อยไหม ตอนกลางคืนแม่งโคตรมืดอะมองไม่เห็น